ยืดผมจ้า ยืดเคราตินค่ะ อันนี้ใส่รอบสองแล้วค่ะ รอบล็อกแล้วค่ะ รอบล็อกเราจะต้องหวีให้เรียบ พอหวีให้เรียบตรงเสร็จแล้วเราจะต้องทิ้งเวลาไว้ 20-30 นาที แล้วแต่ผมสภาพผมแข็งแรงมากน้อยค่ะ เช็คดูผมว่าตรงเราก็ไปล้างหมักสปาเย็นได้เลยค่ะ
อุ้ย ตกใจ แมว เสียงแมว แมวมันไล่อะไรไม่รู้ ไม่รู้แมวมันไล่อะไรไม่รู้ มันไล่นก แมวไล่นก ตกใจหมดเลย ตกใจเสียงแมว
เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ 20 นาทีค่ะ เดี๋ยว 20 นาทีเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปล้างผมแล้วก็หมักสปาเย็นค่ะ
นี่อีก20 นาทีก็ได้ล้างค่ะลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆกว่าจะสวยใช่ไหม
ยืดเสร็จแล้วค่ะ สภาพผมดีมากๆเลยค่ะ เล็มต่อปลายออกนิดหน่อยเท่านั้นค่ะ สภาพผมดีมาก เงาสวยมากๆค่ะ ลูกค้าเดินยิ้มกลับบ้านคืองานของเราค่ะ เสริมสวยตุ๊กตาอยู่เคหะร่มเกล้า15 ลาดกระบังนะคะสนใจสอบถาม inbox จองคิวได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ